สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันคันปากนะคะะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยกระชายขาวตาบีจีนะฮะกระชายขาวตาบีจีดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรงฟื้นฟูนะฮะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราใส่สารสกัดจากมะขามป้อมด้วยบรรเทาการหวัดบรรเทาการเจ็บคอ ต้องกระชายขาวตาบีจีแล้วบอกอีกนิดนึงนะฮะว่าเป็นกระชายขาวที่ดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้าง ราคากระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะฮะแต่ถ้าเกิดใครซื้อหนึ่งกระปุกเราก็จะส่งฟรีนะฮะแต่ถ้าเกิดซื้อห้ากระปุกเนี่ยก็จะตัดไปเลยนะคะเหลือ หนึ่งพัน บาทถ้วน สนใจหยิบโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นะคะคุณผู้ชมนะคะ มากันที่ข่าวนี้เลยแล้วกันนะคะ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะใครเคยดู F โฟร์ เนี่ยเขาจะรู้จักนะคะสมัยก่อนเนี่ยก็เป็น สี่หนุ่มนะคะจากไต้หวันนะไม่ใช่ฮ่องกงนะสี่หนุ่มพวกคนนี้ทั้งสี่หนุ่มเนี่ยมาจากไต้หวัน คุณประวิตรมาลีนนท์ไปซื้อเขาเรียกว่าซีรีส์นี้มาแล้วก็มาฉายที่เมืองไทยแต่ดังๆคุณผู้ชมนะฮะดังแล้วก็ดังมากเลยทีเดียวนะสำหรับ F โฟร์ นะคะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เพลงก็ดังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ยี่สิบ ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะล่าสุดนะคะเจอรี่ F โฟร์ ปรากฏตัวปรากฏตัวอีกครั้งนะทำโซเชียลแตกตื่นเลยว่าเอ๊ะทำไมพี่แกไม่แก่เลยนะคะถือว่านะเป็นสามีคนแรกๆนะคะของสาวชาวเอเชียสำหรับเจอรี่ F โฟร์ นะคะหรือที่แฟนๆรู้จักนะคะนายเจอรี่นะคะผู้รับบทเป็นเต้าหมิงซื่อเนี่ยนะคะจากรักใสๆหัวใจว้าวุ่นเนี่ยนะคะหัวใจสีดวงหรือหัวใจว้าวุ่นเนี่ยแหละค่ะที่ออกอากาศเมื่อ สองพัน ปี สองพัน สองพันหนึ่ง ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะที่ถูกซื้อลิขสิทธิ์หยิบมาสร้างเป็น ซีรีส์นะคะหลากหลายเวอร์ชันนะคะหลากหลายประเทศโดยเฉพาะโดยเฉพาะประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะคะผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีตอนนี้พระเอกก็ยังดังแล้วก็มีอายุใกล้จะเลขห้าเข้าไปแล้วนะคะแต่ล่าสุดนะคะความหนุ่มความหล่อนะคะเหมือนสตาฟไว้เลยนะคะโดยนะคะเป็นที่ฮือฮาเมื่อปรากฏนะคะว่า พระเอกหนุ่มวัย สี่สิบเจ็ด ปีอย่างเจอรี่นะคะเจอรี่เหยียนใช่ไหมนะคะเอ่อนะคะก็มาปรากฏตัวอีกรอบหนึ่งนะซึ่งก็มีแฟนคลับเนี่ยไปรอนะคะรอรับกันอย่างมากมายเลยนะคะแต่ที่ทำให้หลายคนเนี่ยอึ้งนั่นก็คือความหล่อนะคะคือยังหล่อเหมือนเดิมนะคะยังหล่อเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือผมบางขึ้นมานิดหน่อยนะคะแต่ก็ถือว่ายังหล่ออยู่นะคะสำหรับเจอรี่ F โฟร์ นะคะคุณผู้ชมนะคะแต่อีกสามคนเราไม่เห็นเนาะ อีกสามคนไม่เห็นนะคะคนข้อคนนี้มาให้ดูนะคุณผู้ชมขานะคะนี่แหละค่ะเจอรี่ F โฟร์ นะคะยังหล่ออยู่นะคะเป็นหนุ่มไต้หวันนะหลายคนอย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าเป็นจากซีรีส์จากฮ่องกงไม่ใช่นะคะเป็นซีรีส์ที่มาจากไต้หวันเลยนะคะนี่ค่ะนะคะเป็นซีรีส์ที่มาจากไต้หวัน ภาพยนตร์จีนหลายเรื่องหรือซีรีส์จีนหลายเรื่องเนี่ยไม่ได้มาจากฮ่องกงนะคะ ภาพยนตร์จีนหลายเรื่องตั้งแต่ฮ่องกงเขาคืนคืนเกาะให้กับจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยดาราหลายคนก็อพยพไปอยู่แคนาดานะคะดาราดังๆหลายคนอพยพไปอยู่แคนาดาหรือบางคนก็ไปหากินอยู่จีนแผ่นดินใหญ่หรือบางคนก็ข้ามไปอยู่ไต้หวันนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะคะก็ อย่างเปาบุ้นจิ้นเนี่ยก็เป็นซีรีส์มาจากไต้หวันนะ ไม่ใช่ฮ่องกงนะ เปาบุ้นจิ้นเนี่ยก็มาจากไต้หวันนะคะเป็นซีรีส์มาจากไต้หวัน F Four ก็เป็นซีรีส์มาจากไต้หวันไต้หวันกับฮ่องกงมันอยู่ใกล้ๆกันมันอยู่ใกล้ๆกันนะคะเป็นเกาะเหมือนกันเกาะไต้หวันกับเกาะฮ่องกงนะคะแต่ว่าปกครองไม่เหมือนกันฮ่องกงจะขึ้นตรงกับจีนแผ่นดินใหญ่นะคะซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์นะคะส่วนไต้หวันเนี่ย เป็นประชาธิปไตยซึ่งไม่ถูกกับจีนนะคะ อ่ะมากันอีกหนึ่งข่าวนะคะอ๊อฟชนะพลรอจังหวะนะคะเข้าสู่ขอฮาน่าพร้อมมี baby เลยนะคะหนุ่มอ๊อฟนะคะหลังจากได้สัมภาษณ์นะเผยถึงความสัมพันธ์กับนางเอกสาวนะคะร่วมค่ายฮาน่านะคะน้องฮาน่า เขาบอกว่าขอบคุณแฟนคลับและก็ต้นสังกัดที่เปิดกว้างไม่ปิดกั้นความรักของทั้งคู่นะคะซึ่งหนุ่มอ๊อฟก็มี plan นะคะที่จะเข้าไปสู่ขอแฟนสาวกับทางผู้ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อยากแต่งงานแล้วก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ไล่ step มากขึ้นนะคะเพราะว่าระยะเวลาก็เพิ่มขึ้นเนาะมีการคุยกับน้องมากขึ้นนะคะจะเอายังไงมีก็เอาความสะดวกความพร้อมน้องก็ใกล้ที่จะปิดกล้องแล้วนะคะก็จะมีเวลาพูดคุยกับเรื่องนี้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะคะเออนะคะ นักข่าวก็ถามใช่ไหมนักข่าวไปเจอนั่นแหละเนาะเขาบอกว่าผู้ใหญ่อยากอุ้มหลานแล้วกดดันเราไหมไม่ครับเพราะเราถือว่าเป็น step ในการใช้ชีวิตสร้างครอบครัว ผมมองว่าถ้าผ่านพิธีถูกต้องแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเริ่มได้นะครับไปตรวจสุขภาพคู่กันแล้วเช็คร่างกายเพิ่มความพร้อมเตรียมความพร้อมแล้วนะครับเพื่อเพื่อการตรวจสุขภาพประจำปีผมตรวจทุกปีอยู่แล้วแต่น้องเขาเนี่ยก็ห่างเรื่องตรวจสุขภาพนะคะก็เป็นห่วงเรื่องของเรื่องนู่นนี่นั่นของผู้หญิงมันเยอะนะคะคืออ๊อฟชนะพลเนี่ยสมัยก่อนเขามาจากการประกวดดัชชี่นะ ดัชชี่บอยเป็นเด็กสงขลา เป็นหนุ่มสงขลา โรงเรียนเดียวกับแจ๊ดพระแจ๊ดอะนะจ๊ะแจ๊ดสรวีอะโรงเรียนเดียวกันนะคะมหาวชิราวุธสงขลานะคะ ก็ เป็นคนสงขลา ไม่ใช่หาดใหญ่นะอยู่สงขลานะคะแล้วก็ ถ้าหาดใหญ่ที่ต้องซีสีวัด แล้วก็เสร็จทีนี้เนี่ยก็มาเล่นละครในยุคของคุณแดงสุรางนะคะเล่นในยุคของคุณแดงสุรางตอนนั้นจำได้เลยว่าอยู่ๆก็มีข่าวขึ้นหน้าหนึ่งเลยว่าปอดทะลุหรือปอดฉีก นะครับปอดฉีกต้องเข้านำส่งตัวเข้าโรงพยาบาลด่วน หลังจากนั้นคุณแดงสุรางก็ปั้นเลยปั้นเลยเพราะว่าเป็นข่าวดัง ลงทุกสำนักข่าวนะคะยุคนั้นยังไม่ค่อยมีเพจนะคะไม่มีเพจเป็นหนังสือบันเทิงหมด นะคะก็ไปสัมพงสัมภาษณ์รายการทีวีกันนี่แหละไปที่โรงพยาบาลพยาบาลกันนี่แหละว่าเป็นพระเอกปอดฉีกนะคะแล้วก็ดังแล้วก็ ผ่านทุกยุครุ่งเรืองมานะคะจนมาปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาก็จะแต่งงานแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยกระชายขาวตาบีจีนะคะกระชายขาวตาบีจีดูแลสุขภาพของคุณใส่สารสกัดจากมะขามป้อมด้วยนะบรรเทาอาการหวัดบรรเทาการเจ็บคอต้องกระชายขาวตาบีจีและตัวเนื้อกระชายเนี่ยดูดซึมได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้างและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยราคาประหยัดด้วยสองร้อยเก้าสิบมีหกสิบเอ้ยมีสามสิบแคปซูลนะกินวันละหนึ่งเม็ดก็พอถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะซื้อเยอะๆก็ห้ากระปุกเหลือ หนึ่งพัน บาทเลขกลมๆไปเลยสนใจสั่งซื้อก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ